เอาแม่พอสำนึกดีครับผม
สวัสดีค่ะ
โอ้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนกันอีกรอบนะฮะ
โอ้ยินดีมากเลยค่ะ ยินดีหลายๆมื้อนี้เฮามาอยู่สวนป่าเนาะ
ครับ บ้านนี้คือบ้านไหนครับ
อันนี้คือบ้านบ้านท่าเชียงเครือค่ะ บ้านท่าเชียงเครือ ตำบลโป่งไฮ อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬค่ะ
โอ้อันนี้อยู่เขตเซกา
อันนี้เขตเซกาค่ะ เป็นเขตเซกาเด้มองนี้นะ
ครับผม
อันมองที่เฮาอยู่นี่คือเป็นเขตป่าชุมชนของหมู่บ้านในในชุมชนบ้านเฮาซึ่งมีสาม สามหมู่บ้านซึ่งเป็นชุมชนของท่าเชียงเครือ
ครับ
ก็คือใช้ประโยชน์ร่วมเดียว
ครับ
แต่ว่าพื้นที่นี่คือพื้นที่สาธารณะ ซึ่ง
อ๋อ
แม่พอกับชาวบ้านกับผู้นำ หลายๆหน่วยงานเพื่อนกะมาซ่อยกันปูมองนี้คือเป็นเป็นพื้นที่ป่านะคะ
ครับ มีจักไฮครับแม่พอ
พื้นที่ทั้งหมดบ่ค่ะ หรือที่ปลูก
ที่ที่ปลูกไปนี่
ที่ปลูกนี่ประมาณจักไร่ดีหึ อ่าคร่าวๆประมาณประมาณนั้นนะสามสี่ไร่น่าจะได้อยู่เนาะ
สามไร่ได้ปะ ครับผม
ค่ะ เพราะว่าตรงนั้นก็ยาวแยกขึ้นไปอีกค่ะ
แต่ว่าแม่พอนี่ถือว่าเป็นหัวเรือใหญ่เนาะ
ก็เป็นเป็นผู้ต้นต้นคิดกันแล้วกันเนาะแต่ว่าก็ทุกคนก็มีส่วนร่วมนำกันทุกคนนั่นแหละแต่ว่าแนวคิดนี้ก็คือ
อ๋อ ครับ
แม่พอเป็นเป็นผู้มีต้นคิดขึ้น เพราะว่า พื้นที่ม่องนี่นะเป็นพื้นที่ที่ ขุดลอกหนอง
ครับ
หนองหนองของสาธารณะของหมู่บ้านที่อยู่ฝั่งด้านหลังนะคะซึ่ง
ครับผม
ขุดลอกหนองแล้วเอาดินมาถมม่องนี้
ครับ
ที่นี่หลายปีผ่านไปแล้วมันเป็นพื้นที่ว่างเปล่านะแม่
ครับ
ซึ่งซึ่งมันได้เป็นพื้นที่มุมนึงซึ่งเป็นป่าชุมชนที่ยังอนุรักษ์ไว้ก็คือจะด้านนั้นนะคะ
ครับผม
แม่พอก็เลยได้ความคิดว่าเอ้า ถ้าเฮามีลงมือปูมันก็สิเป็นพื้นที่ว่างเปล่าไปเรื่อยๆก็เลยว่าอ้าวก็ส่วนพี่น้องส่วนกลุ่มสมาชิกเฮานี่ล่ะส่วนผู้นำชุมชนในหมู่บ้านเฮานี่ล่ะ
ครับ ครับ ครับ
อ่าชาวบ้านหลายๆคนทั้งโรงเรียนด้วยนะคะ อันนี้ก็ขออนุญาตเอ่ยถึงนำเพราะว่ามื้อที่ปูไม้ป่าน่ะอันทางผอ.ทางคณะครู
อืม
อ่าเพิ่นก็พานักเรียนมา
ครับ
มามาปูซ้อยเดียวค่ะก็ได้มีส่วนร่วมกับ
ครับ
อันการปลูกป่า
อืม
มองนี้นำค่ะ
ไม่พอเว่าถึงวิธีการให้ฟังเนี่ยเนี่ยจะบริหารจัดการจังใดนี่พอได้มีที่แล้วนะ
อ๋อเริ่ม เริ่มแรก
เผื่อพี่น้องเอาไปเฮ็ด
อ๋อ
เอาไปเฮ็ดน้ำนะครับ
เริ่มแรกนะพี่น้องเอ้ยตอนมาอันเบิ่งตอนแล้งๆนะเป็นตะเบิดความคิดเธอได้เป็นที่แห้งแล้งแล้วก็โล่งแบบแดดยิบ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 เลยล่ะ
ครับ
อันดับแรกก็คือเอารถไถมาปรับก่อนมาปรับไถไถไถเพื่อให้กบขึ้นน้อยนึงนะ
ครับ
กบขึ้นน้อยนึงเพื่อให้เป็นสันคูไถยกล่องแต่ก็ไม่ถึงก็เป็นร่องแห้งแค่
ไถยกร่อง อ่า
ยกขึ้นไถกบเพื่อเป็นสันคูขึ้นแล้วก็ อันได้คำแนะนำจากอันกลุ่มคนบ้าปลูกต้นไม้นี่แหละก็คือ
อ่า
เจ้าของช่องนี้แหละค่ะเพื่อนก็ให้คำแนะนำ
ครับ
ว่าอันถ้ามันพื้นที่แห้งแล้งแบบนี้ ต้องมีพืชพี่เลี้ยง
ครับ
เพราะถ้าเราจะปลูกไม้ป่าเลยย่านมันมีรอด
ครับ
เพราะว่ามันโล่งมันแจ้งแล้วมันจะแห้งแล้ง คือจะรับแดดเต็มๆโพดนะนะ
ครับ
ทีนี้คุณเปียกคุณเปียกขออนุญาตเอ่ยนามนะคะคุณเปียกเลยแนะนำว่า
ได้เลยครับ
ต้องมีกล้วยเป็นพืชพี่เลี้ยงนำร่องก่อน
อืม
เพื่อให้เป็นร่มเงาของ
เดินมาดูเรื่อย
เพื่อให้เป็นร่มเงาของไม้ป่าแล้ว
ครับผม
หลังจากที่เรามีกล้วยแล้วบัดนี้เรามาเรามาโฟกัสเรื่องอ่าเรื่องเรื่องชนิดของพืชอ่าชนิดของพืชว่าเราจะเอาพืชชนิดใดลงก่อนก็คือไม้ไม้ไม้ป่าพวกที่เราจะลงพื้นที่มันเป็นไม้ดั้งเดิมของพื้นนี้พื้นที่นี้ก็คือเป็นยางนาเป็นตะเคียนเนาะด้วยการที่ว่ามันเป็นที่ลุ่มแน่
อืม ครับผม
ทีนี้ยางนาตะเคียนมันก็อาจจะโตช้าแน่ก็เลยได้คำแนะนำว่าต้องมีพืชหน่วยซิลก็คือเราก็เลยเลือกกระถินเทพาค่ะพี่น้อง
ครับผม
ก็เลยเลือกกระถินเทพาเพื่อจะเป็นเป็นพืชหน่วยซิลเพื่อที่จะให้เขาให้ร่มเงาก่อนคู่กับกล้วยเนาะกับกล้วยแต่อันนี้ก็คือยางนาเขากับปลูกสลับไหมค่ะสลับตอนแรกนะขออนุญาตย้อนไปตรงที่เราวางวางแผนแผนอ่าที่เป็นหลุม
อ่า ครับ ครับ
ค่ะเขาจะเฮ็ดต้นไม้ไม้ป่านี่คือเขาจะปลูกเขาจะเฮ็ดระยะระยะสี่เมตรแต่ว่าสับสับด้วยกล้วยสับครึ่งด้วยกล้วย
ครับ
แล้วก็เป็นไม้ป่าแล้วก็พืชหน่วยซิลแล้วก็ยางนาเป็นพืชที่เป็นพืชหลักของพื้นที่แล้วก็เป็นกล้วยแล้วก็พืชหน่วยซิลเราจะสลับแบบนี้นะคะจะสลับแบบนี้ก็
อืม มองภาพคร่าวๆคือกล้วยระยะประมาณสี่คูณสี่
สี่คูณสี่ค่ะสี่เมตรค่ะแต่ว่าแต่ว่าระระหว่างสี่เมตรนี่ก็คือจะห่างห่างจากกอกล้วยออกมาก็คือสองเมตรแล้วก็ห่างจากกอกล้วยออกมาอีกก็สองเมตรก็จะได้ระยะสองเมตรเท่ากันเลยค่ะ
สี่เนาะ แต่ว่าสองเมตรนี้ด้านขวามือไม่พอเป็น
เป็นกฐินเทพา
กฐินเทพาที่เรียกว่าหน่วยซิลเนาะ
ค่ะอันนี้คือเพื่อให้เป็นหน่วยซิลให้ร่มเงากับยางนาซึ่งอยู่ด้านซ้ายมือ
อ่าอันนี้ยัง ครับ ทีนี้ถ้าจับระยะของกฐินเทพาถึงกฐินเทพาก็ราวๆสี่เมตร
สี่เมตรเหมือนกันค่ะเพราะว่าซับวางนี่ไงคะ
อ่า สับวาง ขยับมาสอง
อันนั้นกฐินเทพาแล้วก็เป็นไม้ยางนาแล้วก็สับด้วยกล้วยแล้วก็กฐินเทพาอีกเพราะฉะนั้นกฐินเทพากับกฐินเทพาก็เลยเป็นสี่เมตร
ครับผม อืม อืม
แล้วยางนากับยางนาอีกก็จะเป็นสี่เมตรเหมือนกัน
ครับผม
ค่ะอันนี้ก็คือเราวางแผนตั้งแต่แรกไว้แล้ว
อืม ครับผม อืม
นะคะก็คือเขาก็จะปลูกตอนนี้มันก็อันยังช่วงพายุเข้าค่ะยังไม่ได้มาตัดดูแลเรื่องหญ้าแต่ว่าตอนที่เราปลูกนะเราก็ขุดหลุมขุดหลุมแล้ว แล้วก็มีปุ๋ยคอกรองพื้นด้วยเด้
ครับผม
ปุ๋ยคอกรองพื้นเสร็จแล้วปลูกแล้วแล้วก็เอาฟางมาคลุมอีกทีหนึ่งนะคะนี่คือร่องรอย
ครับ
โดยอันมื้อที่ปลูกนะมีนักเรียนก็ต้องเอ่ยถึงอีเนาะขอบคุณทางโรงเรียนที่พา พานักเรียนมาซ่อยซ่อยกันมื้อนั้นกะกับสมาชิกกลุ่มวนเกษตรแล้วก็ผู้นำชุมชนแล้วก็ชาวบ้านในบางส่วน
ครับ
นะคะ
ถ้าพูดถึงมองภาพคือระยะร่องระยะร่องต่อร่องนี่ก็ประมาณสี่เมตรเนาะไม่พอ
ร่อง
เนี่ยร่องคือกล้วยระหว่างร่องกล้วยเนี่ย
อ๋อ
ประมาณสี่เนาะแต่ระยะต้น
ค่ะ ระยะต้น
ระยะต้นคือกล้วยก็คือสี่เหมือนกันแต่
สีเหมือนกันแต่มีไม้ป่าสับ
อ่าแต่ในแถวกล้วยเนี่ยจะเป็นไม้ป่า
ค่ะ
สองเมตรสับวางอย่างตรงนี้
ค่ะสองเมตรสองเมตร
ครับ
ค่ะ
อืม
ก็คือจะจะลงตัวพอดี
ครับ แต่ว่าไม่พอปลูกกล้วยช่วงแล้งสุดๆเลยเนาะ
แรงแบบโอ้ย
ที่คุยกันตอนนั้นเนาะ
อันไออันอันนี้นะคะที่ที่หน่อที่เราตัดมานี่คือไม่ไม่ขึ้นเลย
ครับ
ไม่ขึ้นเลยแล้วก็ไอ้ที่มันแตกขึ้นมาใหม่เพราะว่าเราปลูกช่วงแล้งเกินไป
ปลูกมีนาคม
มีนา
ซึ่งแล้งสุดๆผมยังคุยกันไม่พออยู่เอ้ามันจะสู้ไหวไหมเนาะเนาะ
ปลูกมีนาแล้งแบบ สุดๆเลย <laughs> มันจะรอดบอสติ
โอ้กล้วยนี่มันทนจริงสุดๆนะฮะ
สุดๆเลยค่ะ
อ่ะปลูกกล้วยเดือนมีนาแล้วมาปลูกไม้ป่าเดือนไหนครับเนี่ย
ปลูกไม้ป่าเดือนมิถุนาค่ะ
โอ
เพราะว่าตอนตอนตอนที่อันตอนที่มาปลูกกล้วยเออปลูกไม้ป่านี่กล้วยนี่มีใบแล้วแตกใบแตก
้ อืม
ก่อแล้วค่ะ
ครับผม นั้นนัดสองรอบเนาะนัดพี่น้องมาสองรอบรอบแรกก่อนปลูกกล้วยก่อน
นั่นแหละแม่นค่ะปลูกกล้วยแล้วก็รอบสองก็คือมาปลูกไม้ป่า
อ่า ปลูกไม้ป่านะฮะ
แต่กะอัน
กล้วยปูพรมไปก่อนนะ
แต่กะอันพี่น้องก็ให้ความร่วมมือดีดีเด้ค่ะพี่น้องกะมื้อตะเว้ากะ
ครับ
เพิ่นก็พากันมา
อืม
ซอยกันดีอยู่ชุมชนบ้านเฮากะ
ครับผม แล้วแผนนี่คิดว่าจะมีระบบน้ำไหมครับเนี่ย
ระบบน้ำบ่ค่ะ
คาดว่าเป็นไหนหรือว่าคิดว่าจะให้สู้กับ อ่าช่วยตัวเองไปก่อน
คิดว่า แล้งนี้น่ะจะทดลองลองเบิ่งก่อน
อืม
ว่าจะสู้แล้งไหวบ่
ครับ
แต่ถ้าไม่ไหวอีหลีกับแผนสำรองระบบน้ำนี่ไม่พอว่ามันอาจจะเป็นไปได้ยากอยู่
อืม
เพราะว่าคือต้นทุนต้องสูง
ครับ
ต้นทุนสูงแล้วทีนี้ กระเว้ากระเว้าเนาะมันเป็นมันเป็นพื้นที่ของของ สาธารณะ
ครับ
เฮาจะไปดึงส่วนไหนมากับเฮากับไม่แม่นผู้ที่จะ
อืม
ไปดึงงบประมาณตรงนั้นมาได้เฮาก็คิดว่าจะลองทดลองเหมือนกันแต่ว่าแผนสำรองที่จะ ดูแลเขาในช่วงหน้าแล้งก็คือ อาจจะมีห่มฟางให้หนาขึ้นหรือ อ่าอาจจะมีแบบขวดน้ำมาเสียบดูแลเพื่อให้ประคับประคองให้วิทย์ช่วงแล้งไปหรือเดี๋ยวใดดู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 ไปก่อนค่ะ
ครับผม อืม ครับ
หรืออาจจะมี อาจจะมีแบบถ้าต้นไหนที่มันไม่รอดเออมันมันแสดงอาการอีหลีอาจจะมีระบบ ขนน้ำมาลดก็ได้เพราะว่าเราเราทำถนนรอบไว้แล้ววางวางแผนถนนวิ่งรอบได้เลยค่ะ
อืม เออแต่ผมเห็นด้วยนะเออ ลองดูจากที่เราลองให้ธรรมชาติเขา
ดูแล
ปรับตัวและดูแลตัวเขาเองดูซิแต่เราก็คือช่วยเขาคือมีกล้วยแล้วเนาะ
อืมอืม ค่ะค่ะ
มีกล้วยและมีกระถินเทพาซึ่งเป็นหน่วยซีลแล้ว
ค่ะ
เพราะกระถินเทพาหน่วยซีลเนี่ยมัน
แต่
โตเร็วทนแรงนะแม่เนาะ
ใช่แต่ไม่พอว่าเพื่อถึงหน้าแล้งกฐินเทพาก็จะสูงขึ้นกว่านี้เนาะ
โอ้สูงแน่นอนแล้วก็โตเร็ว
จะอาจจะแม่นกล้วยก็จะสูงขึ้นกว่านี้อีพร้อม
ครับผม
ก็อาจจะช่วยได้ในระดับหนึ่ง
และดูคาดการณ์ปีนี้ฝนจะยาวไปถึงปลายปี
ใช่ใช่เพราะว่านี่จะขนาดจะออกพรรษาแล้วพายุยังเข้าอยู่เลยบึงกาฬบ้านแม่พอฝนดีค่ะ
อ่า อ่า ครับผม
นี่ค่ะ
แล้วก็ผมก็เห็นด้วยนะฮะแล้วก็ลองดูอย่างที่แม่พอพูดเนาะถ้ามีบางต้นที่มันดูถ้ามันจะแย่
ใช่ใช่
ก็อาจจะช่วยเป็นต้นๆไป
อาจจะช่วยเป็นต้นๆเพราะว่าอ่าแปลงของเฮาไม่พอกับวางระบบระบบถนนทางวิ่งรอบได้เลยค่ะ
อืม
เราก็อาจจะมีเอาน้ำขึ้นท้ายรถมาแล้วก็อาจจะดูแลดูแลเฉพาะต้นไปที่เขา
ครับผม ครับผม
แสดงอาการไปก่อนเนาะดูแลแบบแบบนั้นไปก่อนเพราะว่า
ครับผม
ก็สังเกตเบิ่งกะ สังเกตเบิ่งอันกล้วยกับต้นไม้มันก็นั้นอยู่นะคือเหมือนเหมือนต้นนี้เนาะเขาก็อยู่ใกล้กับกล้วยอยู่นี่
อืม สดชื่นอยู่
ใช่ด้านที่ตะวันตกเขาก็เอออาจจะรับได้อยู่แบบประมาณนี้
แต่ ผมก็อยากบอกเพื่อนๆหลายคนนะปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยงนะให้ห่างจากกล้วยประมาณสักเมตรถึงสองเมตรนะ หรือเมตรหนึ่งเป็นอย่างต่ำสุด
อืม ค่ะ
เพราะต้องนึกถึงว่าข้างหน้ากล้วยเขาจะขยาย
กล้วยมันแทงหน่อออกมาขยายค่ะ
แทงหน่อขยาย มันจะมาเบียดไม้ป่า
ค่ะ
อ่าแต่ว่าแค่ระยะเป็นนั้นเนี่ยผมว่าความชื้นของกล้วยเนี่ยความชื้นสัมผัสของกล้วยน่าจะช่วยไม้ป่าได้อยู่เยอะ
เออนี่ไงนี่ก็ได้อยู่
อ่า นะฮะ
นี่ก็
แต่นี่คือขอให้สตาร์ทหน้าฝนนะครับอันนี้คือแม่พอสตาร์ทประมาณมิถุนายนสำหรับไม้ป่าเนาะ
ใช่ ค่ะ
แต่กล้วยเนี่ยสตาร์ทตั้งแต่มีนาคม อืมซึ่ง
มี
โอ้เห็นแล้วกล้วย
กล้วยกล้วยน่าจะได้อยู่เนาะ
ปลูกไปเหมือนจะไม่มีอนาคตนะวันปลูก
อืม
แต่ที่กล้วยเขาสุดๆเลยที่ถือว่ากล้วยเป็นพี่เลี้ยง
<laughs> จ้ากล้วยเป็นพี่เลี้ยง
ไม่ได้หวังผลว่าจะเอากล้วยไปกินไปขายเนาะ
ไม่ไม่ได้หวังผลกล้วยค่ะไม่ได้หวังผลกล้วยนี่แบบแบบอย่างนี้นะนะคุณเปียกเนาะมันก็ไปเป็นไปตามที่เราวางแผนอยู่นะ
เออ ครับผม ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
ใช่อันนี้ตะเคียนนะคะตะเคียนเนี่ยก็
ครับ
ด้านที่ตะวันออกนี่ก็มีกอกล้วยกอนี้เนาะ
ครับ อืม
แล้วมานี่ยางนาพอนี้
ครับผม
ก็มีกอกล้วยกอนี้ด้านที่ตะวันตกเพื่อที่จะ
ครับ
เป็นแสง
แล้วก็ที่คุยกันคือระบบทางหมุนเวียน
ใช่ทางหมุนรอบได้เลยค่ะรอบได้เลย
เนาะ ควรจะมีอย่างยิ่ง อ่าเผื่อวันหนึ่งฉุกเฉินอาจจะต้องมีขนน้ำหรืออะไรต่างๆ
แม่นค่ะ
ควรจะเว้นทางไว้
ถ้าถ้าไอถ้าฉุกเฉินกะ
อ่า
อาจจะ แต่ก็เคยได้ได้จีบจีบไออันอันนี้พูดพูดพูดไอ้นั่นไว้เนาะแต่ว่าถ้าไม่เป็นไม่เป็นไปตามนั้นเขาก็ช่วยเหลือตัวเองแต่ว่า ก็ได้จีบจีบกับทางอ่ารถ รถ
ขนน้ำ
รถรถอะไรของของเทศบาลน่ะที่เขาสูบน้ำแล้วเขา
รถขนน้ำ
ใช่เขาก็เออเขาก็อาจจะช่วยในระดับหนึ่งได้อยู่
รถดับเพลิง อ่า
เพราะว่าน้ำหนองน้ำมันมีน้ำเยอะแยะเลยแหล่งน้ำมีเยอะค่ะ นี่เห็นไหมดู
แหล่งน้ำมีเยอะอยู่แล้ว
ค่ะน้ำมีเยอะอยู่แล้ว
เพียงแต่ว่าการจัดการที่จะเอาน้ำมาถึงต้นไม้ได้อย่างไร เนาะ
จ้ะไม่พอก็มีความคิดว่าคือจะไม่ทำเป็นระบบน้ำหรอกแต่ว่าก็
เออ เออ
จะดูแลเขา
แต่ผมเห็นด้วยนะ
ค่ะ
เราต้องปูพื้นฐานความเข้าใจเรื่องการปลูกป่ากัน
ใช่ใช่นี่
เอ่อไม้ป่าเนี่ย เขาคิดว่าสู้ชีวิตระดับหนึ่งแหละ
นี่เห็นไหม
ลองดูก่อนถ้ามันจำเป็นก็ค่อยว่ากัน
นี่ ลองลองดูให้แล้งแล้งผ่านนี้ก่อนเนาะ
อ่า
นี่นี่เห็นไหมคะ
ครับผม
ตะเคียนนี่ก็
อ่า
มีกล้วยนี่ก็
แต่ที่เราปูพางเนี่ยผมว่าหน่วยซีลเนี่ยสำคัญ
นั่น อืม
ต้นไม้โตเร็วทนแล้งอย่างกระถินเทพา
นี่นี่ไงกำลังขึ้น
หรือจะขี้เหล็กหรือจะสะเดาหรืออื่นๆที่เขาพร้อมที่จะเติบโตได้เร็ว
ค่ะ
และจะเป็น
อืม
พี่เลี้ยงให้กับต้นไม้โตช้าก็คือพวกยางนาตะเคียนอย่างนี้นะฮะ
นี่ไงนี่ นี่เห็นไหมนี่ ซิวนี่
อันนี้จากประสบการณ์ที่เราทำมาแล้วเราก็เลยพอเห็นภาพ
นี่อันนี้ต้องขอบคุณคุณเปียกเลยค่ะที่ให้ความรู้เพราะว่าตอนแรกนะแม่พ่อกับ
ครับ
อ่าจับต้นส้นปลายมีถือคือคือเดี๋ยวเพราะว่าคือแค่ว่ามาเห็นพื้นที่แล้วเยปุเยปุเป็นเปลี่ยนเปลี่ยนจากที่ว่างเปล่าเอ็ดเป็น เป็นสวนป่าเป็นสวนกล้วยไว้เป็นมรดกให้ลูกให้หลานหรือแม้แต่ต้นกล้วยนี่ก็ยังว่าเฮ้อคนในชุมชนบ้านเฮาสมมติว่า
ครับ
อันผู้เลิกเป็นการเป็นงานกับสามารถมาเอาใบตองเอาไปเพื่อไปใช้ในชุมชนเฮาได้นะ
ครับผม
ก็ไม่ได้ว่าเป็นของแม่พ่อหรือเป็นของกลุ่มชุมชนหรือเป็น ของผู้นำหรือเป็นทางโรงเรียนว่ามาปูแม่นมีแม่นค่ะอันนี้คือเป็นเจ้าของน้ำเดียวเบิดทุกคน
ช่วยกันดูแลช่วยกันใช้สอย่
ใช ใช่
เนาะ สังเกตว่ากฐินเทพาเริ่มแต่งตัวแล้วนะไม่พอนะ
เนาะ
อ่า
มัน
ขณะที่ยางนายังดูทรงๆอยู่
แม่นแม่นเพราะ
แต่กฐินเทพาเริ่มแต่งตัวแล้ว
อืมเพราะ
เขาพร้อมที่จะสตาร์ตต่อทันทีแล้วเนี่ย
นั่นดีสะ
สังเกตเด้อถาเบิ่งแล้วกันว่า
พืชห้น่วยซิวพืชหน่วยซิว
สิ่งที่เราพูดกันไว้มันจะเป็นแนวทางที่เราทำไว้ไหม แต่ผมทดลองทำแล้วที่วังน้ำเขียวมันชัดเจนมากครับ
อืม นานเห็นไหมจ๊ะโอ้ยขอบคุณมากๆเลย
อีกส่วนหนึ่งที่ไม่พอต้องต้องเผชิญก็คืออะไรรู้ไหมฮะ
ค่ะ
วัวควายฮะ
โอ้ควายอีหลีขนาดทำ
อ่าตรงนี้แหละอันนี้ก็คือสำคัญเหมือนกันครับ
<laughs> สำคัญเหมือนกัน
อ่า นอกจากว่าประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องช่วยกันดูแลแล้วเนาะ
ค่ะยังไงก็
แต่ว่านี่แหละวัวควายบางทีไม่มีคนเดินประกบอ่ะ
มันก็ ลุยเข้ามาอยู่เนาะ
แต่ว่าทำรั้วไปแล้วเนาะแต่ตรงจุดไหนที่มันดู
ค่ะ
จะพังๆไม่เพราะมันต้อง
อืม
ระดมเรี่ยวแรงมาทำกันหน่อย
นี่ เนี่ยกฐินเทพาก็กำลังขึ้น
ทำรั้ว ครับผม
นี่เห็นไหมจ๊ะ
อ่า
นี่กล้วย
นั่นก็คือระยะของร่องนะครับประมาณสี่เมตรนะครับระยะของต้นไม้ก็คือประมาณสองเมตรมีหนึ่งต้นสองเมตรหนึ่งต้นแต่เขาจะปูพรมคือกล้วยไว้ที่สี่เมตรนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะกล้วย
เรามาบันทึกเรื่องนี้ไว้หลังจากที่เขาปลูกในมิถุนายน
ค่ะ
นะฮะ เพราะวันปีปีถัดไปเราจะมาติดตามกันต่อ เพราะว่าเรามาดูตั้งแต่วันที่โล่งๆเนี่ยนะไม่พอพาผมมาดู
จ้าตั้งแต่แรงๆช่วงแรงๆเลย
ช่วงแล้งมาดูแปลงนี้กัน แล้วก็ เรียกว่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน
ค่ะ นี่อันที่ภูมิใจหลายกันนี่ล่ะ ไม่พอว่าอย่างน้อยกล้วยนี่
ครับ
ได้กินแท้ๆล่ะ
แต่ขี้กระเดือนก็โอ้โหเยี่ยมกันนะไอพอนี้
เพราะว่ามันมีอันปุ๋ยคอกรองก้นแล้วก็เอาไอ้ฟางมาคุมโคนอีกรอบนึง
ครับผม อันนี้ถือว่าเป็นแนวทางที่พี่น้องท่านอื่นนะจะปลูกป่าก็เป็นแนวทางเรื่องระบบตั้งแต่ที่แม่พอเล่าให้ฟังแต่แรกเลยนะ
ค่ะ
โครงสร้างห่างเท่าไหร่ควรจะยกร่องระดับหนึ่ง
อืม
แต่ถ้าที่นาต่ำกว่านี้ต้องยกร่องให้สูงกว่านี้
ต้องยกแบบสูงกว่านี้
นะครับ
ถ้าเอาแม่ถ้าถ้าตำอีหลีนะเอาแมคโครได้เหมือนเหมือนสวนยางไม่พอนะ
อ่า
คือลงทุนครั้งเดียวแล้วแบบไม่ต้องกังวลอีกก็ดีขึ้นเดียว
ครับ
แบบนั้นนะกะกะว่าไปตามสถานการณ์ไผมันเนาะ
อันนี้จะเห็นแล้วว่าเนี่ยคือพายุเข้าฝนตกดูร่องน้ำ
ค่ะพายุพายุค่ะ
ถ้าไม่ทำร่องปุ๊บน้ำจะขังโคลนและกล้วยเนี่ยซึ่งเขาไม่ได้ชอบน้ำมากนะฮะ ก็จะเหลืองหรืออ่านน้ำนี่แต่ละร่องแล้วสังเกตเลยนะไม่พอเนาะ
จ้าร่องที่น้ำ
ถ้าไม่ได้ยกร่องเนี่ยน้ำขังร่องหมดเลยตอนนี้
น้ำขังร่องแล้วตรงที่มีน้ำขังมันกล้วยก็ไม่ชอบเนาะก็ไม่โต
ครับ ใช่ดูนะฮะกล้วยที่โดนน้ำแช่เนี่ยถ้าแช่นานๆเป็นเดือนเนี่ยกล้วยจะโตช้าอ่านเรียกว่าอ่านน้ำแต่มาดูกล้วยที่อยู่โคกพ้นน้ำ
ก็กฐินเทพาเขาจะไปได้สวยอยู่คือบ้าน
นะฮะ นี่ไงไม่พอเริ่มเห็นร่องรอยแล้ว
แม่นค่ะแม่นแม่น
อ่า วัวควายพี่น้องเรานั้นการป้องกันรั้วทำไว้ก่อนเนาะของเราต้องปกป้องตัวเอง
ค่ะ มันมันเป็น
ทั้งๆที่เป็นที่สาธารณะนี่แหละ
ที่สาธารณะ
จะมาบอกว่าเอ้านี่มันสมบัติของเจ้าคือกันเด้อซอยกันรักษานี่
จักสิว่าน่าได้เนาะอ่ะนี่
มันจะเป็นได้บ่นะฮะ
นี่ก็มีต้นนี้เป็นพี่เลี้ยง
และแปลงนี้ทดลองดูจะไม่ทำระบบน้ำนะครับ
ค่ะคิดว่าจะไม่ทำระบบน้ำค่ะแต่
เพราะว่าต้นทุนก็จะเพิ่มขึ้นสูงเลยแหละ
ใช่ก็อาจจะดูแลเป็นต้นๆเป็น
ครับผม
ช่วงๆไป
แต่ทางหมุนเวียนได้สำรองสำหรับ
อ่าทางหมุนเวียน
ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินขอกำลังพี่น้อง
ค่ะ
เอารถถังมาช่วยต้นไม้
ขนน้ำแมนค่ะขน
รถถังเลยนะ
อืม
รถขนถังไง
ได้ได้ <laughs> รถถังใช่ไหม
<laughs> รถถังอย่าไปนึกถึงแต่ทหารนะฮะเราก็มีรถถังเหมือนกัน
ใช่ ใช่ใช่
รถถังขนน้ำมาช่วยกัน
เออไปไหนต่อ
ดูต้นยางนาก็ตอบสนองแล้วเริ่มแตก
เนี่ยเด้เขาก็เริ่มเหมือนอันนั้นเนาะ
ครับ
เหมือนเขาก็เริ่มจะแต่อันตามที่แม่พอเคยปลูกมาเนาะแม่พอว่าปีแรกนะไม่ต้องหวังผลว่าเออมันต้องโตเท่านั้นเท่านี้ถ้าผ่านปีแล้งปีแรกไปได้นะ
ครับ
โอกาสรอดน่ะหลายอยู่แล้วแหละ
โอ้แน่นอนถ้าผ่านปีนี้ได้นะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
ก็คือเขาจะสตาร์ทได้ช่วงฝน
ถ้าผ่าน แม่นค่ะก็เลยอ่าลองลุ้นลุ้นลุ้นกัน
ไปดูแนวรั้วหน่อยเนาะ
ได้ค่ะ
ก็พื้นที่ประมาณ สามถึงสี่ ไร่นะฮะเพื่อที่ติดตามอยู่ ตอนที่มาเทปเพาะแม่พอครั้งแรกเราไม่ได้เทปแปลงนี้ เทปแปลงที่บ้านไว้
แปลงแปลงที่บ้านค่ะ
เออ
อันนี้เป็น
เทปแปลงนี้เราแค่มาดู
เป็นเป็นเป็นที่ที่ที่สาธารณะเด้อค่ะ
ครับผม
ที่ตรงนี้เป็นที่สาธารณะ
อืม
นะต้นนั้นก็โอเคอยู่นะ
ก็คือว่าถ้าไม่มีแม่พอเป็นตัวตั้งตัวตีอะนะ ก็อาจจะเป็นที่โล่งๆไปคือเก่า
ก็
ไม่มีเขาเรียกว่าต้องแม่งาน
ค่ะแต่แต่พอเฮาคิดพอเฮาคิดเริ่มต้นก็มีมี มีแนวร่วมหลายอยู่ค่ะก็ได้ความร่วมมือจากพี่น้องเฮาหลายอยู่
เนาะ งั้นพี่น้องเขารอที่จะมีคนช่วยนำพาหรือว่าจุดประกายความคิดอยู่แล้ว
ใช่ ค่ะ อืม
เออ เพราะพื้นฐานพ่อแม่พี่น้องเราพร้อมที่จะสามัคคีกันอยู่
ไทบ้านเฮาเนาะพอ
เนี่ยคือจุดนี้แหละครับที่ผมว่าน่าเป็นห่วงคือวัวควาย
แม่นค่ะ
แม้จะเป็นที่สาธารณะนะ เพราะว่ามันมีที่เราเคยไปปลูกกันเนี่ย เอาไม่อยู่ อ่า แล้วยิ่งไม่มีรั้วกั้นนี่ยิ่งยากเลย ครับ
หนองน้ำ
ซึ่งสำคัญมากเลยถ้ามีวัวควายนะ ไม่พอมันจะชะงักไง โทนอีสานเขาเรียกว่าอะไร มันไปเฟียบ่
ไปหะไปหานบ่
ไปฮะ ไปฮะคือไป ถูไปไถเอาเขาไป
จ้า
มันคันเนาะ คันตามซอกหูซอกเขาซอก
ค่ะ
ตัวซอกขาเขานะ
มันก็เป็นอัน มันก็เป็นศัตรูอย่างหนึ่งแหละการปลูกป่าน่ะเนาะถ้ามีงัวมีควายน่ะเนาะ
มันก็ทำให้ต้นไม้ชะงัก
เป็นอุปสรรคค่ะเป็นอุปสรรคแบบหนึ่ง
ครับผม ไม่ว่าจะแปลงส่วนตัวหรือแปลงที่สาธารณะนะครับ ผมว่าอันนี้สำคัญ
ใช่
ซึ่งนี่ไม่พอก็ระดมพี่น้องมาได้เยอะนะ ตั้งแต่สเต็ปของการทำรั้วเลยเนาะ
แม่นค่ะเออตั้งแต่แรกๆอีหลีก็คือทำรั้วนี่แหละค่ะสามสามรอบแล้วรอบแรกก็ทำรั้วแล้วก็
เออ เออ
มา มาปลูกกล้วย
ครับ
ปลูกกล้วยแล้วก็มาปลูกกล้าไม้ปลูกไม้ป่าค่ะสามรอบที่พี่น้องมาซอยเต็มๆแต่
อืม
เล็กๆน้อยๆเป็นต้นว่ามาปักหลักมาหาแนวหรือ
ครับ
เอาปุ๋ยคอกมาลงรองเอาแกบมาลงอันนั้นก็คืออ่าแม่พออาจจะเอาคนของแม่พอมาเฮ็ดเล็กๆน้อยๆรอก่อนสินะ
อือฮึ ครับ ครับ ก็เนี่ย ทำตรงนี้ไปสักสองปีถ้ามันรอดมันอยู่ได้เนาะ
แล้วค่อยขยาย
ก็ค่อยขยับต่อ
แม่นค่อยขยายพื้นที่เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้นะยังเหลือเยอะอยู่ค่ะพื้นที่ พื้นที่ร้อยกว่าไร่เลยล่ะเป็นพื้นที่ป่าชุมชนของบ้านเฮานะคะตรงไปตรงนี้แม่นหมดเลยค่ะพื้นที่ที่จะสามารถปลูกได้
อ๋อ ซึ่ง และทั้งบึงน้ำใหญ่นี่ด้วย
บึงน้ำใหญ่นี่ก็แม่นแล้วฝั่งโน้นก็แม่นด้วยค่ะ
โอ้ กว้างมาก
ใช่หมดเลยค่ะอันนั้น
ครับผม
เป็นเป็นแบบนี้สามารถปลูกได้หมด
ส่วนหนึ่งของตรงนี้ก็คือนี่ด้วย
อันนี้ที่เหลือก็คือเหลือที่
เหลือแค่นี้ต้นไม้ป่า
ค่ะ เป็นเป็นที่ดั้งเดิมก็คือเหลือแค่นี้
อ๋อ ครับ เนี่ยค่อยๆเริ่มต้นเนาะ
ค่ะ
เริ่มต้นจากเล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะแปลงส่วนตัวหรือแปลงส่วนรวมนะเพื่อนๆให้เริ่มต้นจากเล็กๆก่อน
ถ้ามัน อืมแล้วเราค่อยขยาย
เออ ใช่
ขยายพื้นที่ออกไปเรื่อยๆเนาะ
ถูกต้อง เรียกว่ากระชับพื้นที่ทีละนิดทีละนิด
ค่ะ นั่นไงถ้า ถ้าเรามองด้านนี้มันจะเป็นแนว ตรงนี้คือด้านล่างที่น้ำมันไหลลงมา
เนี่ย ครับ เนี่ยน้ำแฉะขังแล้วถ้าไม่ยกร่องนะฮะซึ่งถ้าเป็นที่นาใครที่มีที่นานะครับเพื่อนๆต้องดูเลยว่า
ค่ะ ที่
ต้องยกให้สูงหนีน้ำท่วมได้
ยกยก ยกให้สูงหนีน้ำให้ได้เลยถ้า
เออ
ถ้า ถ้าน้ำยังขังอยู่เนี่ยก็จะเป็นสภาพแบบนี้แหละค่ะ
ครับ
แต่อันนี้น่ะพูดถึงว่าตอนมาทำน่ะ ด้วยการที่ว่าพื้นที่มัน มันเพิ่นเลี้ยงควายมาโดนรถไถไม่สามารถไถลงลึกกว่านี้ได้เลย รถไถนี่อยาก อยากหยุดเลยเด้
ครับ
แม่พอยังขอร้องว่า อุ้ยไถให้แน่ ไถให้แน่ เพิ่นก็ไถกบขึ้นได้ซ้ำนี้ล่ะ
อืม
เพิ่นว่ามันแข็งแรงด้วยการที่ว่าเป็น
ครับ
เป็นสนามเลี้ยงควายก่อน หน้าแล้งน่ะ
อืม
เป็นสนามเลี้ยงควายแล้วมัน
ครับ
มัน มันดินมันแน่น ก็ก็ทำได้แค่นี้ก็อ่ะไม่เป็นไรเนาะ
อืม
ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ครับ อ่าตรงนี้นะเป็นที่เลี้ยงสัตว์ของชาวบ้าน
ค่ะ ค่ะ
กว่าจะขอพื้นที่ทำเข้าใจกับคนในหมู่บ้านก็ไม่ใช่ง่ายนะ
ไม่
ไม่ใช่ง่าย
โดน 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 โดนหลายอยู่ค่ะ
อ่า
มีแบบ <laughs> เป็น
เรียกว่านี่ถ้าอยู่เฉยๆไม่มีปัญหาเลยนะ
ถ้า ถ้า ถ้าใจ ถ้าใจ ถ้าใจแบบไม่นิ่ง หรือถ้าใจไม่สู้นี่ ถอย ถอยไปแล้วค่ะ
อ่า
เพราะว่าโดนทั้งแจ้งข้อหาบุกรุกที่สาธารณะ
อืม
อ่า โดนแจ้งจับ โดนกล่าวหาว่าเป็นคนโลภมาก
ครับ
มีที่ตัวเองแล้วก็ไม่อยากได้ที่สาธารณะ เจ้าปลูกแล้วลูกหลานเจ้าก็สิมาเอา
อืม
โดน โดนมาหมดค่ะ โดนแม้กระทั่งอีกคำหนึ่งที่ฟังแล้วแบบอันนั้นหลาย เพราะว่ามี มีคำ คำหนึ่งที่ ข้อหาหนึ่งที่เขาบอกว่าแม่พอเนี่ยได้งบประมาณมาจากหน่วยงานราชการ แล้วหาพื้นที่ลงเพื่อที่จะเอาส่วนต่าง แม่พอได้ยินคำนี้แล้วแบบเกิดอาการนอยนิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไร
อืม อืม ครับ
เรามีแรงบันดาลใจนึก นึกหลับตานึกเห็นภาพของพ่อหลวงรอเก้า
ครับ
ที่เพื่อนรอดู
อืม
รอเห็นผลงานสวนป่าของเราอยู่ เราก็เลยมีกำลังใจสู้ค่ะ
ครับ อืม
นี่ค่ะ เจอ เจอเยอะเหมือนกันคัน
ครับ
คันใจไม่นิ่งใจไม่สู้นะคือ อ่า ผืนป่ามองนี้น่ะ มีเกิดขึ้นเลย ไม่พอกับบางเทื่อกะรู้สึกน้อย รู้สึกอาการแบบ
อืม
พูดกับตัวเองอยู่ว่า อีหยังวะ ทั้งๆที่ความตั้งใจเฮาดีหั้นนะปรารถนาดี
ครับ
แล้วก็มีเจตนาที่ดี แต่มันโดนแบบกระแส ก็คือว่าละเนาะ บางคนที่เพิ่นไม่เข้าใจเพิ่นก็ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ในที่สุดก็คือสามารถเป็นสวนป่าได้แล้ว ก็ดีใจแล้วล่ะ ได้ ได้ ได้ประมาณนี้ต่อไปก็คือการดูแลให้เขาเติบโตแค่นั้น ส่วนกล้วย ส่วน ผลหรือใบนี่
ครับ
มอบให้ชาวบ้าน มอบให้ชุมชนไปเลย ไม่พอไม่ได้ถือกรรมสิทธิ์ว่าเป็นของเจ้าของ ทั้งๆที่ กล้วยหน่อกล้วยนี่ เอาตรงๆไม่พอคือจ้างคนไปขุด
อืม
ซื้อมา
ครับ
ค่ะ แม้แต่เรื่องค่าไถ แม่พอก็ เสียค่ารถไถเอง
อืม
อันนี้คือความบริสุทธิ์ใจที่แม่พอกล้าเว้าไม่มีงบประมาณจาก
ครับ
จากทางไหนมาเลย
อืม
คือแม่พอใช้ทุนตัวเองทั้งหมดแม้แต่รั้วที่เอามาทำ
ครับ
คือตัดมาเองแล้วก็ขนมาเองแต่ก็ได้ได้รับการร่วมมือจากพี่น้องชุมชนเฮา
อืม
มาซอยกันลงมือลงมือปุซอยกันมาเพราะแต่เอ่ยปะหรือผู้ใหญ่บ้านประกาศกลับมาซอยกันดีกะอันนี้ก็ขอบคุณพี่น้องในชุมชนบ้านเฮาแล้วก็
ครับ ครับ
สุดท้ายเนาะ
อืม
ฝากฝากแปลงนี้นะให้พี่น้องชุมชนเฮานะดูแลซอยกัน
ครับ
ถือว่าแม่พอ อ่าเป็นเป็นแนวคิดก็จริงแต่ว่าพอมาถึงจุดนี้มันได้ระดับนี้คือเป็นสมบัติของพี่น้องเฮาทุกคน
อืม
เอ็ดไว้เพื่อให้ลูกให้หลานเฮามิได้ถือว่าลูกหลานไม่พอเขาไม่มาสนเจอเอาดอกแต่ที่เอ็ดไว้ก็ได้อยู่แต่อันนี้ก็คือเป็นมรดกของสมบัติส่วนรวมของพี่น้องชุมชนบ้านเฮาค่ะ
ครับ ครับ เดี๋ยวติดตามกันไปเรื่อยๆเนาะ ปีที่สองสาม
แม่นค่ะ
สี่ มันจะเป็นยังไง
แม่นค่ะจะมาอัปเดตไปเรื่อยๆเนาะคุณเปียกก็คงจะมาเยี่ยมเยือนเฮาไปเรื่อยๆอยู่กะขอบคุณคุณเปียกนำที่ให้เริ่มต้นตั้งแต่เป็นที่ปรึกษาพูดแหละว่าเออมันพื้นที่แบบนี้นะแม่พอก็ถ่ายรูปเพื่อเบิ่งจนมีโอกาสชวนเพื่อนมา
อ่า ได้ มาครับ ครับผม อืม อืม ครับ
เบิ่งในพื้นที่ตั้งแต่ยังยังไม่ลงกล้วย
อืม
เพื่อนก็ให้คำแนะนำว่าเออลงเพื่อกล้วยไปก่อนแล้วก็มีพืชหน่วยซิลมีได้คำแนะนำ
อืม
อันนี้ก็ถือว่า เป็นเป็นเป็นผู้มีส่วนร่วมในในแปลงนี้อีพร้อมขอบคุณหลายๆเลยที่ให้แนวคิดและก็ให้คำแนะนำเนาะค่ะเราก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆเนาะ
ครับ ครับ ได้ ปีต่อปีไป
โอเค ปีต่อปีไปโอเค
เอาให้กำลังใจสู้ๆขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ